แม่แม่ทำตัวนี้น้องทำตัวนั้น
อ่าเลย
แม่แม่แม่ทำก่อน
เอ้าน้องก็ทำคนเดียวสิ แล้วใครจะรอรับน้องล่ะ มาเร็ว
หนึ่งสอง
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไป
ตาตา
เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็วแม่ลงแล้วลูกแม่ลงแล้ว
น้องไปขึ้น
คนละอันเลยแล้วคนละอันเลย เอาแล้วใครจะรับลูกเนาะ สองคนเหรอ หาดตะลุ หาดตะลุง มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยยังเล่น แม่หนูอยากคุยกับเพื่อนมันเห็นหน้าน่ะ
น้องจะบอก น้องเอามาจากไหนลูก
มาเจ็บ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 
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
แม่หนูจะนอนแบบนี้เลยอ่ะหนูไม่อยากนอนในห้องแล้ว แล้ว บ้านพังบ้านพังบ้านพัง บ้านพัง เอ้าบ้านพังบ้านพัง บ้านพังกลัวคนร้ายจับไปกลัวคนร้ายจับไป โอ้ค่ะหนูชื่อโปเวเรียมาจากโอ ลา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  มามามา เออออกมาเป็นคือประวันไทย คือประวันหนึ่งทอง การเดือนใจ ทุกทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็โตแล้วไงเดี๋ยวก็โตเป็นพี่แล้วไง
น้องเป็นพี่แล้วเหรอน้องชื่อพี่อะไรลูก
พี่ปิม
พี่ปิมพี่ปิมชื่อชื่อจริงว่าอะไรลูก
ชื่อว่าน้องปิม
น้องปิมชื่อเด็กหญิง
น้องปิมค่ะ
ไม่ใช่เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงประคา
ไม่ใช่ทออะไร
ทอฝัน เด็กหญิงทอฝัน
ก็
ก็ปีนได้แล้วไง ปีนเลยดิ
เดี๋ยวตกค่ะลูกเดี๋ยวตกหัวแตกค่ะ